ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับช่องเบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยเนาะค่ะ มื้อนี้กะ เป็นช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะค่ะ วันที่สิบกันยายนสองห้าหกเจ็ด พี่น้องกะถามืออื่นเด้อเลขมงคลประจำ เลขมงคลประจำวันพุธเนาะค่ะที่สิบเอ็ด กันยายนสองห้าหกเจ็ดมื้ออื่น จังคอยสิพาไปกินตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะค่ะเนาะขามฟังเล่าวไปพุ่นละ ค่ะไปจังไดเนาะเมื่อคืน ดีใจน้ำเด้อค่ะ สำหรับผู้ที่ได้โชคได้ลาภได้หมานโทรมา สายใหม่เลยพี่น้องคนโทรมาหลายอยู่นะคะ ค่ะ ก็มีผู้มาร่วมสร้าง หอปู่หอย่าเบิกทรัพย์กำลังเอิ่นสร้างมา กำลังมาเฮ็ดหอให้เพิ่นใหม่เนาะค่ะเฮ็ดใหม่เบิดเลย เริ่มแต่ปูฐานแล้วก็แอ้มแอ้มฝาบ่ให้เปียกเนาะค่ะจัดใหม่ทำใหม่หมดเลยนะคะ ก็สิสร้างถ้ามีโชคลาภอีกก็สิสร้างหอธรรมหอสวดมนต์สำหรับสายบุญมาได้กราบปู่กราบย่าแล้วก็ได้มาสวดมนต์นำเนาะค่ะ อันนี้ก็ช่วงสร้างปู่กับย่าและเทวดาอยู่นี่เพิ่นก็ให้แม่นเนาะค่ะเฮาก็เลี้ยงเพิ่นทุกวิกทุกวิกเนาะ มื้ออื่นวันวันพุธค่ะวันพุธจะเลี้ยงปู่นะคะ ค่ะผู้ใดอยากมากราบไหว้ปู่ก็ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ ผู้ใดอยากไหว้นำเนาะศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่เบอร์โทรเบิกทรัพย์เนาะค่ะ กะช่วงนี้กะ เอาตามลาวแล้วก็สิไปรัฐบาลไทยต่อเนาะค่ะมื้อนี้ก็ฝันดี ฝันดีมาย้ำแนวทางรัฐบาลไทยชอบค่อยจัดไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ช่วงกำลังเฮ็ดกำลังสร้างปู่ย่าเพิ่นสิบ่ให้หมานอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีผู้โชคดีหลายคนอยู่เด้ เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็เลยอั่น โทรมา ร่วมบุญเนาะค่ะสร้างบุญสร้างกุศล ก็สาธุเด้อพี่น้อง เบิกทรัพย์ก็โอ้ยดีใจจนเมื่อยแอแลค่ะมื้อนี้ <laughs> เออไปต่อเลขใหญ่เนาะจ้าบาดนี้ผู้ใดมัก เมื่อคืนละฝันอยู่ ฝันว่าไป บ้านปู่บ้านย่านี่ล่ะจักอยู่ไสเป็นบ้านเก่าหลังหนึ่ง เพิ่นกำลังไหว้ภูมิบ้านอยู่พอดี เพิ่นได้ว่าเบิกทรัพย์มามาลูกมาโจศรัทธาปู่กับย่าว่าซั่น ให้โตมาไหว้นำว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เพิ่นก็เลยโจกหลุมให้ไหว้เนาะโจกหลุมออก ก็เลยให้เบิกทรัพย์ไหว้สี่ทิศเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ได้ไปไหว้ <laughs> ไปไหว้บุญบ้านเพิ่นเขาเอิ้นอิหยังไหว้ไหว้ภูมิบ้านเพิ่นว่าปู่แล้วว่าไหว้ภูมิบ้าน โอ้ยมื้อนี้ ไหว้ภูมิบ้านเนาะค่ะ ฝันจนว่าตื่นสวยจนเมื่อยเนาะค่ะมื้อนี้ไหว้ที่สี่ทิศให้เบิกทรัพย์เป็นผู้ศรัทธาปู่ย่าให้เป็นผู้ไหว้เพิ่นว่าอ่าสิตีเป็นจั่งใดฝันซ้ำนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าแนวทางเบิกทรัพย์นั้นคัดกรองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะ คือจากตัวใดที่มันออกตามลาวไปแล้วเบิกทรัพย์ก็ขออนุญาตคัดตัวเลขออกนะจ๊ะเพื่อจะเหลือน้อยที่สุดไปรัฐบาลไทย ก่อนสิฮอดวันที่สิบหกกันยายนเนาะค่ะสองห้าหกเจ็ดกะมื้อนี้คัดเลขรัฐบาลไทยมาให้เบิ่งเนาะค่ะ มักตัวใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็สิมาลุ้นว่าโค้งสุดท้ายเบิกทรัพย์สิฟันตัวใด เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วบัดนี้เนาะเป็นแนวทางเป็นความเชื่อเด้อพี่น้อง ตัวเลขหันกะเบิกทรัพย์สิยืนพื้นรางวัลที่หนึ่งที่เพิ่นให้ศูนย์เก้าสามศูนย์ห้าสามเนาะเพิ่นให้มามันก็ออกสามเก้าเก้าสามสามมันก็ออกอยู่ในนี่ล่ะบาดนี้สามตัวก็สิเหลือหน่อยลงก็สิคัดเป็นเก้าสี่สี่เก้าสองสี่ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าห้าเนาะค่ะ แต่เบิกทรัพย์บ่ถิ่มศูนย์หกห้าเนาะค่ะ เพราะว่าฝันว่ายามาบอกว่าขันสิซื้อเลขนะงวดนี้นะให้ติดศูนย์ติดหกแล้วก็ติดห้าเพิ่นว่าอย่าหลุดนี่เด้อล่ะว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เลยเอามาจับเบิ่งปีนซ้ายปีนขวาว่าสิตรงแนวทาง ของพ่อแม่พี่น้องมากบ่เนาะค่ะ ผู้ใดร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมบุญก็ให้โชคหลายกว่าเก่าให้ได้หมานกว่าเก่าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นสื่อกลางเว้าความฝันสู่ฟังเป็นเลขชอบส่วนตัวแม่เบิกทรัพย์นะ ใครที่จะกินขนมไทย ขอให้ปังขอให้หมานขอให้แซ่บแซ่บแซ่บเด้อให้แซ่บก็ตำลาวเนาะค่ะ มื้ออื่นก็สิตำเผ็ดๆสู่กินไม่ตำลาวมื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันสำหรับตำลาว ดูทางไลฟ์สดช่องเบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยกดพิมพ์ว่ารอไว้นะคะมื้อนี้กะคลิปนี้นะคะ จะขอเป็นรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ สองห้าหกเจ็ดมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ค่ะคันผู้ใดอยู่ทางไกลเนาะค่ะก็ขอพรปู่ย่ามากราบปู่กราบย่าหรือว่ามาบ่ถึงกับเบิ่งทางไลฟ์สดเบิ่งทางโทรศัพท์ส่งจิตมาเมื่อคืนเขาส่งจิตมาสาธุเด้อปู่ว่าซั่นสิแอมฝาเฮียนให้ปู่ว่าซั่นเขาว่า เห็นอยู่ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีว่าซั่นให้ลูกหมานเด้อมื้อแลงว่าซั่นให้ลูกถือเลขถือเบอร์ในเด้อเพิ่นว่า เพิ่นน่ะถืออีหลีเพิ่นได้ส่ง มาให้แอ้มเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงปู่ใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าฝนสาดลมพัดจั่งซี้มาจุดธูปจุดเทียนก็ลำบากเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้เฮ็ดใหม่สาธุบุญนำหลายๆผู้หลายๆคนเนาะค่ะ ก็มื้ออื่นก็สิไหว้ไก่ต้มเนาะค่ะ แล้วก็ผลไม้นะคะ มื้ออื่นก็จะไปต่อส้มตำลาว ผู้ใดมักตำลาวรอไว้เนาะค่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวเลขแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พาไปขอโชคปู่โชคย่านำเนาะค่ะ ค่ะ ว่าสิเฮ็ดหอสวดมนต์อยู่จุดนี้ล่ะค่ะ พี่น้อง จังว่าปู่ละให้แม่น มื้อนี้สร้างก็มาเบิ่งแล้ว มาเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดทำการทุบแล้วก็เฮ็ดใหม่เนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมก็อธิษฐานจิตเอาเด้อ มื้ออื่นเพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดใหม่เด้มื้ออื่น เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดเริ่มทุบเริ่มสร้างใหม่เนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็สิได้เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าละมื้ออื่นบัดนี้ เอารอดูทางไลฟ์สดนะ เอฟ ซี ค่ะ ก็สิเลี้ยงปู่ย่าทั้งปีน้ำ โอ้ย บายสีเพิ่นตก ช่วงนี้บ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ หลายอย่างหลายแนว คอยเฮ็ดไปปู่ก็ย่างก็จะให้โชคไปเรื่อยๆดอก โอ้ย จัดให้ปู่ใหม่ก่อน ค่ะพี่น้องคะ ชอบจังตามเด้อ บ่มักกะผ่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางมีความเสี่ยงเนาะค่ะ มื้ออื่นกะเป็นวันพุธจะเลี้ยงปู่ย่าเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องชอบปะนำบ่คันมักจั่งใดกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะค่ะ ค่ะแคปไว้จดไว้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะ เพื่อจะบ่พลาดนะคะ ค่ะจั่งใดค่ะอธิษฐานจิตเอาเนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกทุกท่าน